สวัสดีครับ วันนี้มาแนวรักธรรมชาตินะครับ เรามาดูตัวนี้นะครับ Tree Sketch 2 นะครับ อยู่ข้างล่างนี้ ตัวนี้นี่ครับตัวนี้ Tree Sketch นะครับ เราดูว่า มันทำอะไรนะครับ เรารักธรรมชาตินะครับ เมื่อขึ้นมาอย่างนี้เราก็เอานิ้วแตะที่ด้านล่างเห็นไหมครับ ด้านล่างจะมีเนี่ยแล้วผมก็แตะนี่สีนี้ แล้วผมก็ลากขึ้นไป ครับ นี้เราก็ไม่พอใจเราก็undo ที่ด้านขวานะครับ เอาใหม่ นะครับ เอ๊จะพุ่มมันน้อยไปหน่อยเรานี่ boost เนี่ยพุ่มมันให้พุ่มมันใหญ่ขึ้นนะครับ เราก็ลองลากดู โอ้นี่พุ่มใหญ่ นะครับ นี้ ถ้าเราจะ เลื่อนจะใช้ 2 นิ้วแตะในจอพร้อม ๆ กันแล้วเลื่อนเนี่ย2นิ้ว เอ๊ะ3นิ้วได้ด้วยนี่โอ้โหทำอะไร3นิ้วเอาละ เอา2นิ้วก่อนนะครับ ก็ขยาย นะฮะ ขยายไปดูข้างในสิ อันนี้นะครับ แล้วถ้าจะหมุนเนี่ยมันจะอยู่เราแตะที่ด้านล่างเลยนะครับ มันจะเป็นลูกศรเลยเนี่ยล่างเนี่ยมันจะหมุนเห็นไหมที่ผมแตะนี่ หมุนดูนะครับ จะเห็น โอ้อันนี้ไปแต่งเติมเดี๋ยว undo ไปทีกัน แตะข้างล่างนะครับ มันจะเห็นเอาละซูมกลับออกไป ปึ้ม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 นะครับ นี้ถ้าเราจะให้ grow ของต้นไม้เนี่ยเห็นไหมตอนนี้อยู่ตรงนี้ให้มันลดลง นี่คือ grow น้อยนะครับ ยังไม่ค่อยเกิดนะครับ ยังไม่ค่อยเกิด ให้ grow มันโตขึ้นโตขึ้น นี่โตมาก อันนี้ให้โตน้อย นะครับ เป็นอย่างนี้ นี่เรา แหมใบมันเยอะเหลือเกิน <laughs> เอานั้นเอาเริ่มใหม่ reset นะครับ reset อยู่อ๋อโทษ reset อยู่ปุ่มบนนี่ฮะนี่ reset new tree เลยเอาใหม่ปึ๊บนะครับ ได้ต้นไม้มาแล้วอันนี้บอกว่า ถ้าเราอยากจะ เปลี่ยน ก้านนะครับ สีเนี่ยมัน น้ำตาลอย่างนี้นะครับ เราลองเปลี่ยนเป็น นี่ นะครับ เปลี่ยนเป็นสีไม้นี้ นะครับ หรือไม่ก็ เลื่อนไปนะครับ ไม้นี้ นะครับ หรือไม้อย่างนี้นะฮะ เราก็เลือกดูฮะว่าจะเอาสีไม้แบบไหน แล้วเรายังปรับแต่งได้อีกนะครับ ความกว้างของกิ่งเนี่ยนี่ ฮะให้มันหนาเนี่ยฮะ ความกว้างของลำต้นนะฮะให้มันหนาหรือว่าให้มันบาง เนี่ยความกว้างของลำต้นให้มันหนานี่ต้นหนาดูข้างล่างนะ ต้นหนาขึ้นนะครับ แล้วก็ นี่ ความสว่างของ นี่ให้มันสว่างขึ้นนะครับ หรือว่าลดลง ความ saturation ของสีนะครับ ความอิ่มตัวหรือนี่ color นะครับมันเล่นได้นะครับ ก็ว่าไปนะครับ มาละเลื่อนดูนะฮะ โอ้แต่ผมไม่ชอบเลยมันรู้สึกมันหนาไปหน่อยเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวไอ้นี่ต้นมันหนาผมชอบต้นมันอย่างนี้นะฮะ นี้เรามาดู background นี่สีฟ้าเราอาจจะ background เขียวอย่างนี้นะครับแต่มันอาจจะตัดกันแต่ว่าจริงเย็นตาดี จริงมันเย็นตาดีอย่างนี้ก็ได้นี้แสบไหมครับ เอาอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เราเอาแบบไหนดีนะฮะ นี่ก็ได้ มันสว่างหน่อย แต่มันสว่างเกิน ครับเอาละตอนนี้ถ้าเราเปลี่ยนนะครับใบไม้นะฮะ leaf อยู่ข้างบนนี้ใบไม้ นะฮะ ผมเปลี่ยนเป็นใบแดงนี้ จึงอ้าวกลายเป็นนี่แล้วเรามาขยายดูนั่น นะฮะตอนนี้ ถ้าเราจะให้ สีเนี่ยเราเลือกเปลี่ยนได้ตรงนี้ color เนี่ย สีออกเขียวนี่ฮะสีม่วง สีแดงนะครับแล้วแต่ brightness ให้มันสว่าง ให้มัน ทึบๆหน่อยนะฮะหรือความเข้มให้มันเยอะหน่อยแล้วแต่เรา นะครับแล้วก็ ใบให้มันโตหน่อยนี่ใบโต นะใบโต ใบโตเอาใบเล็กหน่อยเอา ให้ใบมันเล็กๆหน่อย นะครับแล้วก็ความหนาแน่นโอ้นี่ไม่ค่อยมีใบนะครับใบน้อยโอ้สีไม่สวยเดี๋ยว color ให้มัน โอ้นี่จะร่วงแล้ว <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ saturation ใบสีมัน แม่ไม่เข้าเลยไม่เหมือน แล้วก็ ความหนาแน่นนะครับของใบ ให้มันเยอะๆหน่อยก็ได้นะครับ leaf density อันนี้ความ leaf width ความกว้างของอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน threshold นี่มันจะ กำหนดไว้ยังไงนะครับอันนี้ข้ามไปนี้เรามาดูอันนี้เป็นสมมุติว่าอันนี้เป็น spiral นี่แล้วก็มี ถ้าใบเนี่ยให้มันเหี่ยวห่อเหี่ยวเห็นไหมฮะมันก็จะเป็นลักษณะที่ แหมใบมันอันนี้มันใบมันน้อยไปหน่อย เนี่ย ทำไมมันใบเนี่ยลักษณะห่อเหี่ยวอันนี้ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ห่อเหี่ยวนะครับถ้าห่อเหี่ยวเยอะๆก็ออกจะเหี่ยวนะครับว่าไป แล้วก็อันนี้ twist คือบิดใบบิด ไหนบิดสิ <laughs> บิดบิดอย่างเงี้ย twist นะ แล้วก็ อันนี้ up down ฮะ คือขึ้นขึ้นลงลง ใบบางใบขึ้นบางใบลง อันนี้ก้านช่วงก้าน คือก้าน ถ้าเรา ดูที่ใบเดียวนี่เห็นไหมก้านยาวขึ้น นะคือก้านของใบนะครับ มันก็มี เล่นอย่างนี้ ส่วนอันนี้เป็นไขว้นะใบแบบออกมาต้นนี้มันใบไขว้ไปไขว้มานะครับ เราก็สามารถจะเลือกให้มัน ไขว้ใบแล้วแต่นะครับ density leaf scale นี่ใบใหญ่ใบเล็ก เราก็มาจัดเอานะครับ หรือเปลี่ยนใบเป็นใบอย่างนี้นะฮะเห็นไหม ใบนี้ใบอะไรก็ไม่รู้ออกแนวนี้ นะแล้วก็ไม่ให้มันค่อนข้างจะเหี่ยวก็มันยังสดอยู่ก็ ไอตัว droop นี่นะครับ ก็มีใบหลายแบบนะครับ เปลี่ยนสีได้นะครับ อย่างนี้ใบนี้เหมือนจะกินได้เลยนะ Background เราก็เลือกไปแล้วนะครับ อันนี้ อะไรวะ เดี๋ยวลองดู อันนี้คือตอนสร้าง คิดว่าเป็นตอนสร้างนะครับ เอา UI ขึ้นมา เมื่อกี้ Hide UI ครับ undo ไป นะครับ หมุนดู เป็นอย่างนี้ นะครับ save นะฮะเราก็ save เข้าไป แล้วเราก็ดูนะครับ อันนี้เมื่อกี้คือที่เรา save คืออันนี้ ตั้งชื่อได้นะครับ นี้มันยังไม่ได้ตั้งช่างมัน อันนี้คือที่เราทำเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะโหลดอันอื่นมาอย่างเช่น อันที่ทำไว้ เขาทำไว้นะครับ อย่างเอาอันไหนดี เอานี้ขึ้นมาดูกัน นะโหลด ก็ขึ้นมานะครับ ก็ สำหรับใครก็ชอบต้นไม้ยังไงก็ลองทำดูได้นะครับ แล้วก็ save เสร็จแล้วเราก็ สามารถ capture มาเพื่อ เอามาแต่งเอามาเขียนอะไรก็ได้นะครับ ผมว่านะฮะเอามาส่งให้เพื่อนก็ได้นะครับ ก็ อึ๊บนี่เป็นอันว่าแอปนี้ก็ ธรรมชาติธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติธรรมชาติอย่างนี้ นะครับ อึ๊บโหลดโหลด โอเคนะครับ สวัสดีครับ